สวัสดีครับ มาพบกับ mechanic อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนปั๊มบน เดก้าอีซูนะครับ รถ10 ล้อ นี่นะครับหน้าตา สาเหตุที่เปลี่ยนเลยมันรั่วนี่ นะครับ มันมีรอยรั่วซึมๆนิดหน่อยมันก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่าเพราะว่ามันเริ่มจะรั่วแล้วไงมันเพื่อไปพังกลางทาง ก็ได้ทำได้รื้อ มาถอด น็อตเบอร์10นะครับ ล็อก อยู่ฝั่งอีกฝั่ง
ล็อกใส่แป๊บ
เป็นน็อตเบอร์10 2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้คลิปล็อกบีบสายน้ำมันไว้นะครับไม่ต้องบีบแรงนะบีบแค่ ให้มันนี่เฉยน้ำมันไม่หยุดไม่ไหลเฉยนะครับ นี่บีบแค่หน่อยเดียว ใช้เบอร์17นะครับ
ไอ้น็อตบอกเขาบอกเบอร์14
ล็อกก็บอกนะครับ เนี่ยแล้วก็ใช้ครีมล็อกสายน้ำมันนะครับสายน้ำมัน นี่ ดิ้นมาจากข้างหน้านะครับเนี่ย
เข้าปั๊ม
ไม่ต้องบีบแรงนะบีบพอประมาณนะครับ ถอดกิ๊บ โอเคถอดเสร็จแล้วนะครับก็ นี่หน้าตา ครับ หน้าตามัน
แล้ว
ยังเน่าเลยนะครับ
พอกัน
น้ำล้างนะครับล้าง
สากเข้าเนี่ย
ยึดน็อตไปตามเดิมนะครับที่ถอดมา ใส่ครบทุกตัวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่ปั๊ม กันครับก็ปล่อยเบอร์17นะครับ ข้างล่าง
ไล่ไปเรื่อยให้ลมหมด ขัดเริ่มมาแล้ว
มันแข็งไง
แต่เราจะเริ่มแข็งเรื่อยๆลมหมดอ่ะ
ลมใกล้หมดมันจะเริ่มแข็งแล้ว เริ่มตามมือแล้ว
ขึ้นแล้ว
มาแล้วแข็งแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ เริ่มแข็งแล้ว
ใช้งานแล้วล่ะ
เด้งกลับมาแล้ว เนี่ย แข็งแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่น นี่ใช้ได้
ระยะฟรี
เดี๋ยวฟรีค่าเดิมนะครับที่ตั้งไว้
โอเค
นี่จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ นี่คำเก่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ไว้คลิปหน้ามีอะไรมาก็ มาแวะดูกันได้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ